อ๋อ น้องแฝดกินข้าวกลางไร่ครับ โอ้ มันน่าอร่อยจริงๆเลย มันมีไข่ตุ๋นด้วย กินข้าวบรรยากาศรอบไร่ โอ้ ดีดีครับ คนไหนชื่อออมสินครับ คนไหนชื่อออมทรัพย์ครับ <laughs> โอ้ย อร่อยน่าดูเลย มีไข่ตุ๋นคุณแม่
แม่คืออะไร
น้องหมา
กัดไหม
กัดลูก
วิ่งไปไหนอ่ะ
มันไม่ชอบเสียงดัง
ฮะ
มันไม่ชอบคนเสียงดัง มันกัด
ไอ้หมีใช่ไหม ไอ้หมีจะมีแรงร้องเหรอ เขาร้องเสียงดังกันหมดเลยอ่ะ
ค่อยๆกินดิพี่ออมสิน
<laughs>
อะไร อะไรลูกนี่ไงน้ำอ่ะ
คนที่กินอะไร
ควันไฟไม่เป็นไร นั่งกินไปเถอะ
เขาอยู่ไหน
คุณยายเผาขยะ ไม่มีอะไร นั่งกินให้ดีลูก
แม่ เราต้องไปต้มข้าววันนี้ที่บ้านเขานะ แม่ไปต้มข้าวที่บ้านนั้นก็ได้เดี๋ยวมาให้มันสุกก่อนเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นนะ
เดี๋ยวพ่อให้พาไปกินข้างนอก มากินนั่งกิน มานั่งกินให้เรียบร้อยค่ะพี่ออมสิน
จิ้ม
หนูกินอะไรอะครับ มันคืออะไร
ผักโอย
อ้าวไม่เห็นมีน้ำกะทิเลย
ไม่เอา
หนูไม่เอาหนูชอบแบบไหนอะ
ใช่ แต่ที่มันนิ่มๆอร่อยกว่า
อ๋อ
มันเหมือนกับกาแฟ
เหรออ๋อหนูชอบแบบนี้เหรอ
ไม่มีจานไหม
ไม่มีหยิบกินได้เลยลูกไม่ต้อง
<laughs>